แนะชะลอเปิดประเทศจำกัดโควต้าสกัดโอไมครอนยืนยันยังไม่มีทางกลับไปเป็นเหมือนอดีตจำเป็นต้องปรับตัว ครับก็คือคำแนะนำนี้มาจากคุณหมอท่านหนึ่งซึ่งอ๊อฟเคยพูดถึงมาก่อนหลายครั้งอ๊อฟให้ฉายาว่าคุณหมอฝ่ายลบ ซึ่งเราก็ไม่ได้พูดถึงท่านมานานมากแล้วจนกระทั่งเราลืมไปแล้ว ครั้งสุดท้ายน่าจะเกินครึ่งปีไปแล้วนะไม่ค่อยแน่ใจตอนนี้กลับมาแล้วนะครับเพราะว่าโอไมครอนมาก็คือได้โอกาสเลยทีเดียว ไม่หรอกจริงๆท่านก็ยืนยันของท่านอยู่แล้วก็คือท่านก็โพสต์ใน Facebook ของท่านเป็นประจำอยู่แล้วนะคือเอาเป็นว่าเป็นฝ่ายตรงกันข้ามกับเราคือเรานี่คือคิดว่าเปิดได้เราก็อยากให้เปิดเราก็พูดมาตลอดแต่อันนี้ก็คือเอาเป็นว่าอยู่ตรงกันข้ามกัน แล้วก็คุณหมอท่านนี้ก็ยืนยันเลยว่าให้ทุกคนต้องปรับตัว หมายถึงว่าพวกคนที่ทำธุรกิจค้าขายต่างๆเนี่ยต้องปรับตัวกับวิถีชีวิตแบบใหม่ แล้วก็ยืนยันว่ายังไม่มีทางกลับไปเป็นเหมือนเดิม ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันหมายความว่ายังไงคือต่อไปก็คือโลกนี้เราจะต้องอยู่กับ New Normal กันไปเรื่อยๆไม่มีทางกลับไปเป็นเหมือนก่อนโควิดได้อีกต่อไปแล้วงั้นหรือ ก็คือช่วงนี้อ๊อฟก็พยายามศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของโควิดโอไมครอนอยู่บ้างนะครับเพื่อที่จะชัวร์ว่าเราคิดไม่ผิดจริงๆว่ายังเปิดต่อได้แต่ว่าเปิดแล้วไม่ได้บอกว่าต้องทำเหมือนเดิมห้ามเปลี่ยนหรืออะไรก็คืออาจจะมีความเข้มงวดมากขึ้นช่วงนึงเพราะว่าเรายังไม่ค่อยมีข้อมูลเกี่ยวกับตัวนี้มากนักแต่ว่าก็รู้นะว่าถ้าเชื้อโรคไหนเนี่ยที่แพร่ระบาดง่ายมากๆเนี่ยมันจะไม่ร้ายแรงอันนี้คือยิ่งเป็นเชื้อไวรัสเนี่ยเราได้ยินมาว่าคือไวรัสเนี่ย มันจะพยายามนะปรับตัวเพื่ออยู่รอดคนไหนติดเชื้อไปแล้วเนี่ยถ้าเกิดเขาเสียชีวิตเนี่ยไวรัสในตัวของเขาเนี่ยก็จะตายตามไปด้วย <laughs> ฉะนั้นมันจะพยายามไม่ให้คนที่เป็นพาหะของมันเนี่ยต้องเสียชีวิต ฉะนั้นยิ่งแพร่กระจายง่ายก็จะเสียชีวิตต่ำลงเรื่อยๆ แล้วก็สังเกตว่าโรคไหนที่ร้ายแรงมากๆหมายถึงที่เป็นโรคติดเชื้อนะครับแล้วคนเสียชีวิตเร็วมากเนี่ยจะไม่ได้แพร่ง่ายเพราะว่าพอคนแบบมีอาการปุ๊บเนี่ยก็คือต้องรีบไปโรงพยาบาลใช่ไหมจะได้รับการรักษาอย่างรวดเร็วมากแต่ถ้าอาการมันไม่ค่อยมีเนี่ยคนก็ไม่รู้ตัวไงเขาก็เดินทางแล้วเขาก็เจอผู้เจอคนแล้วก็แพร่กันไปได้เรื่อยๆฉะนั้นมันต้องไม่แรงมันต้องไม่แรง พอมันไม่แรงปุ๊บเนี่ยคือที่โลกนี้ช่วงนี้ตกใจกันมากก็เพราะว่าข้อมูลยังมีไม่มากแต่รู้นะว่ามันไม่ร้ายแรงนะแต่ที่เขากังวลก็คือกังวลคนไม่ได้ฉีดวัคซีนนั่นแหละที่จะติดไปแล้วจะเป็นอันตรายฉะนั้นคนที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนในโลกนี้ยังเหลืออีกเยอะก็คือมีแต่ประเทศที่ร่ำรวยที่ได้ฉีดกันไปเยอะประเทศยากจนต่างๆยังฉีดกันไม่มากเท่าไหร่ฉะนั้นถ้ามันแพร่กันมากเนี่ยก็คนจะเสียชีวิตเยอะก็คือคนที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนนั่นแหละกับคนที่เสี่ยงกว่าอีกก็คือคนที่อายุมาก60อัพแล้วก็มีโรคประจำตัวต่างๆเบาหวานความดันโรคหัวใจหรือโรคทางเดินหายใจหรืออื่นๆอันนั้นถ้าฉีดวัคซีนแล้วก็โอเคแต่ถ้าเกิดยังไม่ได้ฉีดเนี่ยก็อันตรายเหมือนกัน แล้วก็พอมาพูดถึงนโยบายเปิดประเทศเนี่ยก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งก่อนเปิดเนี่ยเรายังบอกว่าเอ้ยฉีดวัคซีนมาแล้วนะแถมให้ตรวจก่อนมาตรวจอีกรอบนึงหลังจากเข้าไทยอันนี้ถือว่ารอบคอบแบบโคตรๆอยู่แล้วนะครับแต่ว่าอันนี้คือเหมือนกับที่ถ้าตามบทความตรงนี้คือเหมือนกับจะยังไม่มากพอนะคุณหมอฝ่ายลบก็เลยยังไงก็ยังให้ชะลอการเปิดประเทศก่อนนะแต่เหมือนกับว่าเขาจะเสียงอ่อยลงไปนิดนึงเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะ อะไรก็ต้องปิดปิดปิดตลอดนะแต่ตอนนี้คือเขาแค่ขอให้ชะลอนโยบายเปิดประเทศ ครับแล้วก็หลังจากข่าวนี้ก็คือจะมีบอกว่าแล้วโลกนี้เขาว่ายังไงกันบ้างเกี่ยวกับโอไมครอนนะครับซึ่งจริงๆแล้วเขาบอกว่าแค่รอดูก่อนเพราะว่าข้อมูลเกี่ยวกับโอไมครอนยังไม่มากพอแล้วก็ถ้ามีความเข้มงวดอะไรมากขึ้นก็เพราะว่ามันเป็นเรื่องชั่วคราวว่าจะสกัดไอ้ไวรัสตัวนี้ยังไงก็ไม่อยากให้มันแพร่ไปได้ไว แต่โดยรวมเราคิดว่านโยบายการเปิดอันเนี้ยคือมันเข้มงวดอยู่แล้วของไทยเนี่ยมันเข้มงวดอยู่แล้วเพราะว่าต้องฉีดวัคซีนเท่านั้นแล้วก็ตรวจก่อนมาตรวจหลังมาถึงก็คือ2รอบก็คือเข้มงวดอยู่แล้ว ครับเดี๋ยวข่าวทุกอันจะลงไว้ใต้วิดีโอนะครับก็คือแนะชะลอนโยบายเปิดประเทศจำกัดโควต้าสกัดโควิดสายพันธุ์ใหม่โอไมครอน หมอท่านนี้ก็คือบอกว่าไม่อย่างนั้นคงรับมือลำบากระบุระบบบริการตรวจคัดกรองวิธีมาตรฐาน RT-PCR ต้องมีศักยภาพ คือพูดเฉยๆไม่ได้นะจะต้องระบุมาด้วยว่าต้องมีศักยภาพเนี่ยแล้วปัจจุบันคือที่ว่าไม่มีศักยภาพเนี่ยมันคือยังไงปัญหาคืออะไรคือเราก็ไม่ได้บอกว่าของประเทศเรามันดีมากดีเลิศหรืออะไรไม่ใช่ก็ต้องระบุด้วยพูดลอยๆไม่ได้ ก็เขาก็ไม่ได้ออกมาแถลงแต่อย่างใดนะครับเขาก็โพสต์ข้อความในที่ตั้งของเขาอยู่แล้วก็คือใน Facebook ของตัวเองซึ่งเราไม่ได้ว่าอะไรหรอกเราก็แค่คิดต่างกันเท่านั้นเอง คนเรามีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นกันได้ซึ่งเขาก็แค่ตรงกันข้ามกับของเราที่เราอยากให้เปิดเขาก็ไม่อยากให้เปิดเท่านั้นเองก็ไม่ได้บอกให้ปิดหรืออะไรอันนี้เขาก็แค่ขอให้ชะลอการเปิดเท่านั้น เขาก็พูดถึงผู้อำนวยการของสำนักงานภูมิภาคแปซิฟิกตะวันตกองค์การอนามัยโลกซึ่งองค์การอนามัยโลกก็เป็นองค์การของการแพทย์อยู่แล้วงานนี้ตั้งแต่มีโควิดเนี่ยอนามัยโลกไม่ใช่สิองค์การอะไรที่เกี่ยวกับการแพทย์นะไม่ว่าจะเป็นระดับประเทศหรือแม้แต่ทั้งอันนี้ก็ตามเนี่ยเขาก็จิตตกอยู่แล้ว แม้แต่กระทั่งเวลาช่วงก่อนหน้านี้ที่ประเทศต่างๆได้ฉีดวัคซีนกันไปมากเนี่ยเจ้านี้เขาก็ไม่เคยมาพูดอยู่แล้วว่าโอเคตอนนี้สามารถกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้หรือผ่อนคลายมากขึ้นได้ไม่มีตอนดีขึ้นเขาก็ไม่ได้พูดหรอกและตอนไม่ดีปุ๊บเขาก็ออกมาเตือนเท่านั้นแหละฉะนั้นมันก็เลยจะได้เจอกันตอนที่สถานการณ์มันแบบเหมือนมันขึ้นขึ้นลงลง เหมือนเป็นเวฟอะครับก็คือถ้าสถานการณ์มันดีโอเคโลกนี้ happy แต่ว่าหน่วยงานการแพทย์เขาก็จะเงียบ แล้วก็พอไม่ดีปุ๊บเขาก็จะออกมาเตือนฉะนั้นจะได้ยินแต่เรื่องลบๆจากเขาเท่านั้น ครับก็คือองค์การอนามัยโลกส่งสัญญาณเตือนแล้วให้ประเทศต่างๆในเอเชียเตรียมรับมือกับการแพร่ระบาดของโอไมครอนในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาจะเห็นได้ชัดเจนว่าการแพร่ระบาดกระจายไปทั่วโลกอย่างรวดเร็ว จากแอฟริกาไปยุโรปอเมริกาเหนือโอเชียเนียอเมริกาใต้และเอเชียใกล้ไทยเราหลายประเทศก็มีรายงานต่อกันเป็นโดมิโนทั้งฮ่องกงญี่ปุ่นอินเดียเกาหลีใต้สิงคโปร์และมาเลเซียก็คือมีรายงานโอไมครอนกันบ้างแล้ว และตรงนี้คือถึงช็อตสำคัญการเรียนการทำงานทำมาหากินค้าขายและบริการจำเป็นต้องหาทางทำความคุ้นเคยกับรูปแบบที่ต่างจากเดิมครับ ยืนยันว่ายังไม่มีทางที่จะกลับไปเป็นแบบในอดีต2ปีแล้วนะครับ2ปีแล้ว อย่างที่หลายฝ่ายพยายามตะล่อมและผลักดันอยู่เราก็เป็นหนึ่งในนั้นที่อยากให้เปิดใช่ไหมยืนยันว่ายังไม่มีทางกลับไปเป็นแบบในอดีต ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันคือไม่รู้จริงๆคือโลกนี้ก็คือจะต้องเป็นอย่างนี้ไปอีกสักกี่ปี ดีนะที่มีคำว่ายังโผล่มาด้วยถ้าบอกว่าไม่มีทางเฉยๆนี่ก็คือต่อไปก็จะต้องเป็นอย่างนี้ถาวร เวลาจะไปไหนก็ต้องมาเช็คกฎระเบียบต้องตรวจโควิดก่อนไหมต้องใส่แมสในที่สาธารณะไหมอะไรอย่างนี้ต้องมาเช็คกันตลอดนโยบายฉีดวัคซีนต้องเน้นวัคซีนประสิทธิภาพสูงระบบบริการตรวจคัดกรองโรควิธีมาตรฐาน RT-PCR ต้องมีศักยภาพที่จะตรวจได้มากทั่วทุกพื้นที่ต่อเนื่องเข้าถึงง่ายและไม่คิดค่าใช้จ่าย ตรงเนี้ยไอ้ไม่คิดค่าใช้จ่ายเนี่ยเห็นด้วยอยู่อันเดียว <laughs> คงหมายถึงการตรวจให้กับคนในประเทศนั่นแหละควรจะตรวจให้ฟรี อ๋อและก็ประโยคสำคัญอีกอันหนึ่งควรชะลอนโยบายการเปิดประเทศขันน็อตจำกัดโควต้าและเน้นเรื่องการตรวจมาตรฐานกักตัว เน้นเรื่องตรวจมาตรฐานกักตัวไม่รู้หมายความว่าไงก็คือให้กักตัวเพิ่มหรือยังไงอันนี้ไม่เข้าใจจริงๆและติดตามให้มีประสิทธิภาพคือเน้นเรื่องระบบติดตามให้มีประสิทธิภาพคือเรื่องนี้ก็หย่อนจริงๆเรื่องระบบติดตามเนี่ยซึ่งเราก็ไม่ได้คิดว่ามันจำเป็นอะไรนะแต่สมมุติถ้าจะทำเนี่ยสิ่งที่มีอยู่ตอนนี้ก็ถือว่าหย่อนในเรื่องของการติดตาม ก็ไม่รู้ว่าข่าวนี้คือเขาไปเอาแค่บางส่วนของข้อความของคุณหมอฝ่ายลบมาโพสต์หรือเปล่าแต่ถ้าเกิดโพสต์แค่นี้จริงๆเนี่ยก็ถือว่ามันน้อยไปหน่อยไม่ได้มีรายละเอียดอะไรมากเลยว่า ชะลอเนี่ยชะลออย่างไรชะลอไปอีกกี่เดือนหรือกี่อาทิตย์ จำกัดโควต้าจำกัดอย่างไร แล้วเน้นเรื่องตรวจมาตรฐานกักตัวนี่คือหมายความว่ายังไงจะเพิ่มการกักตัวหรือยังไง และระบบติดตามให้มีประสิทธิภาพคือปัจจุบันนี้มันไม่ดีอย่างไรก็ต้องพูดนะครับก็ไม่ได้ว่าอะไรก็เห็นต่างได้แต่ว่าก็อยากให้มีดีเทลนิดนึง ถ้าบอกว่าให้ปิดหรือว่าให้ชะลอการเปิดเนี่ยพูดเมื่อไหร่ก็ถูกเพราะว่ายังไงโควิดก็ยังระบาด แต่พูดให้เปิดเนี่ยมันยากเพราะว่าถ้ามันระบาดขึ้นมาเมื่อไหร่ปุ๊บไปพูดให้เปิดต่อหน้าคนธรรมดาคนปกติเนี่ยก็จะโดนด่ากลับมาทันทีไม่รักพ่อรักแม่เหรออยากให้มาติดพ่อแม่หรือยังไง ครับก็ขอเล่านิดนึงว่าอย่างตอนเนี้ยณวันที่ออฟพูดเนี่ยออฟอยู่ที่ประเทศแอลเบเนียเป็นประเทศเล็กๆในยุโรปประมาณทางตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งต้องบอกว่าชีวิตที่นี่ happy มากหมายถึงว่าชีวิตที่เหมือนไม่มีโควิดคือหมายถึงถ้าพูดถึงเรื่องโควิดนะชีวิตที่นี่เหมือนจะ happy มากเพราะว่าคนส่วนใหญ่ไม่ได้ใส่หน้ากากเลย และพวกเราเองก็อยู่ที่นี่มาเกือบจะ3เดือนแล้วใกล้จะต้องออกอยู่แล้วเนี่ยเพราะเราอยู่ได้แค่90วันเองใช่ไหมเราก็ยังคิดถึงว่าเดี๋ยวเราออกไปเราคงต้องกลับมาใส่หน้ากากเหมือนเดิมแล้วสินะเพราะจะไปต่อประเทศอื่นละซึ่งที่นี่คือเขาไม่ได้ใส่หน้ากากอย่างที่บอกอ่ะคนประมาณ 90% ไม่ได้ใส่การเข้าไปในร้านค้าต่างๆซูเปอร์มาร์เก็ตก็ไม่ได้ใส่ อยู่บนรถเมล์ก็ไม่ได้ใส่เข้าร้านแบบที่เป็นแบรนด์ต่างประเทศแคชเชียร์หรือซูเปอร์มาร์เก็ตก็ตามแคชเชียร์ก็ไม่ได้ใส่หน้ากากคือเราไม่ได้บอกว่าไม่ควรใส่หรืออะไรนะคือแค่ก็แปลกใจเหมือนกันว่าคนที่นี่คือเขาดื้อไม่อยากใส่เองหรือว่ารัฐบาลไม่ได้ส่งเสริมหรือยังไงก็ไม่รู้นะ แล้วก็อย่างที่บอกเราอยู่มาเกือบจะ3เดือนแล้วเรา ก็ยังรู้สึกปกติอยู่นะยังไม่ได้ติดโควิดตายแต่อย่างใดนะก็เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครทำถูกหรือผิดหรืออะไรนะมีร้านค้าบางร้านเหมือนกันเขาก็พอเดินเข้าไปปุ๊บเขาก็บังคับว่าคนเข้าร้านจะต้องใส่กลายเป็นว่าเราก็จะเห็นบางคนเดินออกเลยเหมือนคนที่นี่เขาดื้อมาก แล้วก็ร้านนั้นคนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ก็ไม่ได้บอกว่าแอลเบเนียคือทำถูกแล้วหรือยังไงแต่ว่านั่นคือความต่างว่าอยู่เกือบ3เดือนก็ถึงแม้ว่าเป็นประเทศที่ไม่ได้พัฒนาอะไรมากนะแต่ก็ถือว่า happy มีความสุขดีเราก็ชักจะลืมไปแล้วว่าตอนที่เราอยู่ไทยเนี่ยเราต้องมาเครียดกับมาตรการโควิดมากน้อยแค่ไหน แล้วสาเหตุหนึ่งที่เราออกจากประเทศมาตอนนี้คือเราก็อยู่ต่างประเทศมาเกือบจะ6เดือนแล้วเนี่ยเพราะว่าเราเบื่อไอ้มาตรการการควบคุมโควิดของในประเทศนั่นแหละที่มันจะเครียดกันไปถึงไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับฉะนั้นเราก็เลยต้องบอกเลยว่าเป็นคนที่ไม่เห็นด้วยกับหลายๆเรื่องแล้วเราก็พยายามศึกษา มาต่อที่ข่าวที่2นิดนึงนะครับอันนี้เอาแค่สรุปแล้วกันก็คือรวมความเห็นกูรูโลกเจาะลึกสายพันธุ์โอไมครอนหมายความว่าต่างประเทศเขาว่ากันยังไงบ้าง แต่ต้องบอกก่อนนะโดยรวมคือทั่วโลกตอนนี้เขากำลังจิตตกโอไมครอนกันอยู่แล้วก็สิ่งที่เป็นอยู่ก็คือเพียงแค่รวบรวมข้อมูลเพราะยังไม่มีข้อมูลมากพอแล้วถ้าเกิดว่าจะมีอะไรเข้มงวดขึ้นก็คือทำแค่น่าจะทำแค่ชั่วคราว ผู้เชี่ยวชาญสิงคโปร์เผยเร็วเกินไปที่จะต้องบอกว่าที่จะต้องมีมาตรการเพิ่มเติมรับมือสายพันธุ์โอไมครอนในสิงคโปร์หรือไม่ อ๋อต้องบอกก่อนข่าวนี้เป็นของวันที่2ธันวาคมนะครับ ก็ผ่านมาสัก 2-3 วันแล้ว แต่ถ้าจำเป็นการจำกัดการเดินทางและการจำกัดการรวมตัวเป็นมาตรการที่ได้ผลที่สุดอนามัยโลกชี้ติดง่ายกว่าเดลต้าแต่ยังไม่ทราบความรุนแรงอย่างที่บอกคือถ้าเชื้อโรคไหนเนี่ยที่ติดง่ายเนี่ยแสดงว่ามันไม่รุนแรงเพราะว่าถ้าติดง่ายและรุนแรงด้วยเนี่ยมันสูญพันธุ์ไปตั้งนานแล้วเพราะว่าพอคนเห็นแบบมีอาการมากๆใช่ไหมก็ต้องรีบไปโรงพยาบาลถ้าคนตายง่ายเชื้อโรคมันก็ตายไปกับเราด้วยแล้วพอคนเขารีบไปโรงพยาบาลก็ต้องรีบรักษาแล้วก็ต้องไปอยู่ในโรงพยาบาลจนกว่าจะหายฉะนั้นมันก็คือจะไม่มีโอกาสไปติดคนอื่นได้มากนัก แต่ว่าโควิดเนี่ยมันไม่แรงแล้วยิ่งฉีดวัคซีนแล้วมันก็ยังไม่รุนแรงแต่วงเล็บหมายถึงคนไม่ฉีดวัคซีนก็อาจจะอาการรุนแรงได้นะ แล้วพอไม่มีอาการปุ๊บเขาก็เดินทางบ่อยแล้วเขาก็เจอคนเยอะก็เลยแพร่ได้ง่ายครับแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญของมหาวิทยาลัยแห่งชาติสิงคโปร์บอกว่าโอไมครอนดูเหมือนจะติดโรคได้ง่ายกว่าเดลต้ามากจึงอาจหมายความว่าจะมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญแต่ยังไม่มีข้อบ่งชี้ว่าโอไมครอนเพิ่มความเสี่ยงเจ็บป่วยรุนแรงหรือเสียชีวิต เรายังไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับโอไมครอนมากพอที่จะบอกว่าสายพันธุ์นี้มีความเสี่ยงมากแค่ไหนนี่ไงเขาบอกแล้วว่ายังมีข้อมูลไม่มากพอว่าเสี่ยงมากแค่ไหน และจำเป็นต้องออกมาตรการเพิ่มเติมหรือไม่อันนี้คือเขาบอกว่ายังไม่รู้ว่าจะต้องออกมาตรการเพิ่มเติมหรือไม่เพราะว่าข้อมูลยังไม่มากพอแต่ที่พูดเมื่อกี้คือออกมาแนะและให้ชะลอไปก่อนเลยคือประมาณว่าแรงไม่แรงไม่รู้อ่ะกูชะลอไว้ก่อน <laughs> ไม่อยากพูดคำว่าปิด <laughs> เพราะว่าเขาดันบอกว่าชะลอเฉยๆใช่ไหมปกติเขาจะบอกให้ปิดก็เลยงงว่าเอ้ยรอบนี้ทำไมรู้สึกจะเสียงอ่อยไปนิดนึง เรายังเพิ่งเริ่มต้นแต่ละวัน เราได้เรียนรู้เพิ่มดังนั้นต้องใช้มาตรการที่มีอยู่จนกว่าหลักฐานใหม่บ่งชี้ว่าจะต้องเพิ่มข้อจำกัด เนี่ยตรงนี้บอกว่าต้องเรียนรู้ไปก่อนแล้วใช้มาตรการเดิมไปจนกว่าจะมีหลักฐานว่าจะต้องเพิ่มข้อจำกัด ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆก็จะชะลอมันก็เสียหาย แต่คนพูดก็ยังได้เงินเดือนอยู่เหมือนเดิมแล้วก็พูดให้ปิดเนี่ยหล่อดีง่ายดีแต่สังเกตว่าไม่ได้มีรายละเอียดอะไรยกเว้นว่าข่าวแรกเขาไม่ได้เอารายละเอียดมานำเสนอเอง แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญอีกคนนึงบอกว่าคำถามหลายอย่างเกี่ยวกับสายพันธุ์ใหม่ยังรอคำตอบยังยากที่จะตัดสินว่าต้องออกข้อจำกัดระดับไหนถึงจะเหมาะสม และได้ผลในการป้องกันสิงคโปร์และประชาชนงานนี้สิงคโปร์เขาพร้อมสู้เต็มที่บอกไว้ก่อนว่าอันนี้ไม่ได้อ่านทั้งหมดนะครับก็เอาเฉพาะใจความอย่างที่บอก แล้วพอมาถึงสหรัฐก็อย่างในอเมริกาเองก็พบผู้ติดเชื้อโอไมครอนแล้วเพราะว่าเดินทางไปที่แอฟริกาใต้เพิ่งกลับมาที่ซานฟรานซิสโก วันที่22พฤศจิกายนแล้วก็อีก3วันถัดมาก็มีอาการแล้วก็ไปตรวจในวันที่29พฤศจิกายน ก็คือผ่านมาประมาณ7วันแล้วหลังจากที่กลับเข้ามา ก็ถูกกักตัวแล้วก็คนใกล้ชิดก็ได้รับการตรวจเชื้อไม่ได้บอกคนใกล้ชิดจะต้องโดนกักไปด้วยนะแต่เป็นประเทศเรานี้คนใกล้ชิดโดนกักด้วยแน่นอนเรารู้สึกดีว่าผู้ป่วยคนนี้ไม่ใช่แค่มีอาการเล็กน้อยเท่านั้นแต่อาการกำลังดีวันดีคืน ก็นี่ไงมันก็ไม่ได้ร้ายแรง แล้วก็ผู้ว่าการของแคลิฟอร์เนียบอกว่าผู้ป่วยรายนี้อายุระหว่าง 18 ถึง 49 ก็คือยังเป็นวัยผู้ใหญ่ยังไม่ได้รับ booster dose เพราะว่ายังฉีดคอร์สแรกก็คือ2เข็มไปยังไม่ถึง6เดือน ทีนี้ข้อเท็จจริงที่ผู้ป่วยคนนี้อาการดีขึ้นเน้นย้ำถึงความสำคัญของวัคซีน ก็ถ้าฉีดไปแล้วเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องกลัวอะไร เราคุยกันมานานแล้วการฉีดวัคซีนสำคัญจริงๆป้องกันการเจ็บป่วยรุนแรงและการเข้าโรงพยาบาลและการเสียชีวิตได้หลักฐานที่ว่าผู้ที่ติดโอไมครอนจริงๆแล้วมีอาการเล็กน้อยและตอนนี้ดีขึ้นผมคิดว่านี่คือประจักษ์พยานแห่งความสำคัญของการฉีดวัคซีน คือถ้าหมอฝ่ายลบเนี่ยมาพูดประโยคแบบนี้ตอนที่ยังไม่มีวัคซีนเนี่ยเขาอาจจะมีเครดิตมากกว่านี้แต่ตอนนี้คือฉีดวัคซีนแล้ว คนในประเทศก็ฉีดวัคซีนเยอะขึ้นพอสมควรแล้วพอมาถึงองค์การอนามัยโลกก็หัวหน้าฝ่ายเทคนิคองค์การอนามัยโลกบอกว่าที่แอฟริกาใต้เนี่ยผู้ป่วยโอไมครอนบางคนมีอาการเล็กน้อยแต่ที่อาการรุนแรงขึ้นก็มีเหมือนกัน ตอนนี้กำลังจับตาดูผู้ที่เข้าโรงพยาบาลว่าติดสายพันธุ์โอไมครอนหรือไม่ ฉากหนึ่งที่เป็นไปได้คือไวรัสยังวิวัฒนาการไม่หยุดและอาจมีข้อได้เปรียบเรื่องความแข็งแกร่ง หมายความว่ามันติดได้ง่ายกว่าเดลต้าต้องรอดูกันต่อไปแต่เรายังไม่ทราบเรื่องความรุนแรง คืออ่านตรงไหนก็ยังบอกแต่ว่ายังไม่ทราบเรื่องความรุนแรง แล้วก็มาย้ำตรงนี้นิดนึงนะครับที่หมอฝ่ายลบท่านนี้บอกว่าพูดถึงอนามัยโลกไงผู้อำนวยการสำนักงานภูมิภาคแปซิฟิกตะวันตกองค์การอนามัยโลกส่งสัญญาณเตือนให้ประเทศต่างๆในเอเชียเตรียมรับมือกับการระบาดของโอไมครอน ก็เขาแค่ส่งสัญญาณเตือนให้เตรียมรับมือเขาไม่ได้บอกให้ชะลอ ก็แค่ว่าถ้าเราเตรียมรับมืออย่างดีเราก็ไม่ต้องไปกลัวอะไรก็แค่นั้นไม่ได้บอกให้ปิดเนี่ยครับคนเรามันก็คือไม่ได้บอกว่าเขาผิดหรืออะไรนะแค่มันแล้วแต่การตีความมากกว่าว่าใครที่อยากจะให้ปิดอยู่แล้วเขาก็พอเห็นอะไรนิดนึงปุ๊บเขาก็ตีความไปแล้วอ่ะนี่ไงเราต้องทำเราต้องรีบแล้ว ได้เครดิตมาแล้ว แต่ของเรานี่คืออยากให้เปิดนี้เราต้องค้นข้อมูลกันเยอะเลยนะ <laughs> แล้วเพื่อที่จะได้เสริมความถูกต้องว่ามันไม่จำเป็นว่าจะต้องไปชะลอหรือไปปิด ครับก็วนกลับมานิดนึงว่าแอลเบเนียที่อ๊อฟบอกว่าอ๊อฟอยู่เนี่ยนะซึ่งอีกแค่ไม่ถึง2สัปดาห์อ๊อฟก็ต้องออกไปต่อประเทศอื่นแล้วเนี่ยอ๊อฟยังรู้สึกว่าเผลอๆประเทศเนี้ยจะเป็นประเทศที่มีความสุขที่สุดในช่วงของโควิดคือถ้าไม่มีโควิดน่ะเขาอาจจะทุกข์ก็ได้เพราะว่าเขาไม่ได้เป็นประเทศที่รายได้สูงอะไรถ้าเทียบกับยุโรปประเทศอื่นถือว่าค่อนข้างด้อยกว่าด้วยซ้ำแต่พอมาช่วงโควิดนี้รู้สึกว่าเขาจะมีความสุขมากกว่าแม้กระทั่งเทียบกับประเทศอื่นในยุโรปนะเพราะว่าเขาไม่ได้มีมาตรการอะไร เรียกได้ว่าแทบจะทุกหนทุกแห่งเลยเนี่ยที่เราเคยผ่านในแอลเบเนียเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเมืองหลวงทีราน่าหรือเมืองท่าดูเลสหรือว่าเมืองท่องเที่ยวชโกด้าเนี่ยคือ เวลาไปไหนเนี่ยแทบจะไม่มีใครใส่หน้ากากไม่ได้บอกว่าถูกต้องนะแต่แค่ว่ามันก็มีร้านเสื้อผ้าแบรนด์ดังที่พอเราเดินเข้าไปเนี่ยพนักงานก็จะมาเดินมาบอกให้ใส่หน้ากากใช่ไหมก็จะเห็นลูกค้าบางคนเดินออกไปว่าไม่อยากใส่แล้วก็คือแต่เราก็ใส่นะ แต่ว่าเห็นพนักงานคนที่บอกให้ใส่อะยืนคุยกับพนักงานอีกคนหนึ่งพนักงานอีกคนหนึ่งไม่ใส่หน้ากากแล้วส่วนตัวคนที่มาเตือนเราเองก็เอาหน้ากากไว้ที่คาง แสดงว่าพนักงานเขาก็ทำแค่ตามหน้าที่ที่ทางหัวหน้าบอกมาเฉยๆแต่ว่าจริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้อยากจะใส่เหมือนกัน มันกลายเป็นว่ามันขึ้นอยู่กับคนในประเทศมากกว่าอย่างประเทศนี้เขาคงดื้อ ดื้อเรื่องนี้นะเขาคงดื้อเรื่องนี้ฉะนั้นรัฐบาลเองก็คงปวดหัวว่าคงไปบังคับเขาไม่ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยก็ไม่รู้เหมือนกันรัฐบาลประเทศนี้บังคับคนแอลเบเนียบ้างหรือเปล่านะ <laughs> ครับแต่ถ้าเกิดประเทศไหนที่ยอมใช่ไหมก็นี่ไงคนจัดการประเทศก็ได้ทีเลยส่งมาตรการบีบบังคับสารพัดก็คือโอเครอบคอบมันก็ดีรักษาตัวเลขนะเน้นตัวเลขน้อยๆจะได้อุ่นใจแต่ผลก็คือชีวิตยากลำบากแม้กระทั่งร้อนตับแตกแล้วยังจะต้องใส่หน้ากากไอ้นี่อากาศก็หนาวอยู่นะยังไม่อยากจะใส่เลยไอ้นี่ร้อนตับแตกหมายถึงว่าก่อนหน้านี้นะก็ยังต้องใส่กันทุกวันน่ะก็ยังยอมนะก็ไม่รู้เหมือนกันอันไหนคือถูกอันไหนคือผิดนะครับก็เล่าให้ฟังเล่นๆเพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ